โดยการจุดลูกบอลใส่ในขวดลูกขวดนี้3 2 1สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคอนเทนต์อะไรดี สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP 2 นี้ผมจะเอาขวดน้ำมาทำการระเบิดมัน เป็นน้ำเปล่า ขวดนี้ ขวดน้ำนี้ กับ ระเบิดลูกบอลลูกนี้ มันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย นี่ครับ ผมจะมาจุดด้วยลูกบอลลูกนี้ครับ นู่นครับขวดตั้งอยู่นู่นครับ มันจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันครับ อย่างนั้นนะ โดยการจุดลูกบอลใส่ในขวดนี้ จะเป็นยังไงนั้น มาคอยดูกัน กล้องขยับนะ3ขยับไปนู่นขยับขยับไปประมาณกล้องนะ พอเพื่อวิ่งไงพอมันหลุดไง3วิ่งง่ายท้องนะ2 1ไป โอ้โห ดูตา เอากล้องมา มันเหลือแค่นี้ ต่อไป เรายังไม่พอเราจะเอาขวด เป็นขวดแก้วฮะมาระเบิด จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันไป ผมจะมาระเบิดขวดแก้วนะครับแต่ตั้งไกลหน่อยเพราะว่ามันอันตราย เป็นสีเขียวนู่นตั้งอยู่นู่น เอากล้องไว้ตรงนี้แล้วอีกตัวไว้ตรงนู้น จะเป็นยังไงนั้นไปดูกัน อยู่ตรงนี้ พร้อม พร้อม 3 2 1ไป
ได้ไปเลย
โอ้ เป็นไรวะ โอ้มาดู ตามมาดู โอ้โห เหลือแค่นี้ เก็บทิ้ง
เก็บให้เรียบร้อย
โอ้ย
เยี่ยรถเรา
รุนแรงมากโอ้ย
กระจายหมดอะ
ถ้าเกิดอยู่ข้างในมันจะหนักกว่านี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวมาเก็บใหม่ ไปปิดรายการก่อน โอ้ งั้นเดี๋ยวไปปิดรายการกันเลยไป จะเป็นไงบ้างครับ สำหรับการเอาลูกบอลมาระเบิดกับน้ำและขวดแก้วถ้าเกิดเด็กดูอยู่ก็อย่าไปทำตามนะครับมันอันตราย ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับคลิป EP 2 โดยการเอาระเบิด ลูกบอลมาระเบิดกับขวดน้ำและขวดแก้ว สุดท้ายนี้ ก็ขอฝากช่องของผมด้วยครับคือช่อง NPGO Channel ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค
ครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะ